ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมในวิดีโอนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมา ลองขับ SANY SY 500H นะครับผมที่เราขับกันเป็นประจำนะครับผมเราตื่นเต้นกับตัว 305 ไปแล้วกับบูมใหม่ของเขาแม่เหมือนก็ได้รถคันใหม่เลยครับผม <laughs> โอ้โหก็คือเวลาลงเนี่ยก็คือกระบอกที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือกระบอกมันลงได้แบบสุดเลยนะครับผมไอ้สีขาวๆคือหายไปเลยอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ SANY 500H เนี่ยจะสุดเหมือนกับเขาหรือเปล่านะครับ มันไม่สามารถที่จะยกล้อได้นะครับผมแม่ตอนแรกยกได้นะแต่ตอนนี้ยกไม่ได้แล้วอ่ะคุณผู้ชมครับอ้าว ไปครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อเลย นี่ครับ อันนี้มันอาจจะเหลืองๆหน่อยนะครับ คือปกติไอ้คันนี้มัน ก็ลงได้ต่ำอยู่แล้วอ่ะคุณผู้ชม โอ้มันไม่สามารถค้ำลอยได้แล้วอ่ะ ไม่สามารถทำได้แล้วอ่ะแสดงว่าเราเดินลัดป่าไม่ได้แล้วนะเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหห้องเก่งไอเย็นฉ่ำครับผม วิดีโอที่แล้วเราตื่นเต้นไปกับ เจ้า 305 ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้เราจะมาตื่นเต้นกับ ตัว SANY อีกตัว 500 นะครับตัว 50 ตันนะครับ สักรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าคันนี้บูมมันจะ บูมอาร์มันจะยาวกว่าเพราะว่าเราต้องโยนดินไปด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชม ไหนดูดิ โอ้โหคันนี้ก็น่าจะสุดเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าเขาอัปเดตแค่ SANY วะ SANY มันมีกี่คันอ่ะเอ้ยมีรถเล็กด้วยนี่ว่ะรถเล็กอัปเดตยังวะ โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห ต้องหักเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เขามีอัปเดตไฟมาด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปเปิดไฟ โอ้ ชืบ ไฟสว่างแล้วไฟสว่างแล้ว เปิดไซเรนก่อน แหมขับคนเดียวนะครับผม โหอัปเดตดีมากเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูตอนมันแบบสุดบูมจนกระบอกขาวๆหายไปเลยอะ โอ้ไฟสว่างมากเลยหลอดไฟ LED นะครับ โอ้โหสว่างจนแสบตา หลอดไฟ LED นะครับผม LED เต็มระบบนะครับ5ดวงนะครับกี่ดวงวะ5หรือ6วะ1 2 3 4 5ดวงนะครับ ตามจริงมันมี6ดวงนะดวงที่6ไม่ติดว่ะคุณผู้ชม ดวงที่6ไม่ติดวะ อ๋อไม่ใช่มี5ดวงมี5ดวงดวงที่6ไม่ใช่นะครับ ปึ๊บโยนป้า เหมือนขับแคทอะบุ้งกีมันคล้ายๆแคทเลยอะ ขับไปแต่แคท เหมือนแคทเน็กเจนอ่ะโอ้โห ต้องดึงโอ้โหต้องดึงมาเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้ ของจริงแอร์เย็นฉ่ำครับคุณผู้ชมครับ มันมีไฟในตัวเราด้วยนะเดี๋ยวเรานี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมไฟในตัวครับผมเนี่ยเห็นไหม ไหนวะอ๋อนี่ไงมีไฟฉายติดอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โหทีนี้ไปไหนมาไหนเราก็ไม่ต้องมืดแล้วเราไม่ต้องมืดแล้วเห็นไหมเห็นไหม เราไม่ต้องมืดอีกต่อไปแล้วฮ่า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  ไม่ต้องมืดอีกต่อไป โคตรดีอ่ะโคตรดี นี่ครับแต่ถามว่าสว่างไหมก็ไม่หรอก <laughs> ไม่สว่างเลยเอ๊ะแล้วถ้าตอนนั่งอยู่นี่มันจะมองเห็นปะ มองเห็นเปล่า มองไม่เห็นไฟฉายนะ ตอนนั่งอยู่ก็เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไป ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ มา เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมขึ้นสูงๆไปคือดูซานก็ลงได้ลึกนะลิมแฮก็น่าจะลงได้ลึกเหมือนกัน เพราะว่าตอนผมเข้าเกมมารถแม่งจมทุกคันเลยคุณผู้ชม ว่ากันไปว่ากันไปเอ้ยมันมี SANY เล็กอีกคันหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่ามันลงได้ลึกหรือเปล่า ไอ SANY เล็กอ่ะต้องอัปเดตเลยนะครับแล้วก็มีหน้าต่างหลังสุดด้วย SANY เล็กนี่คือผมไม่จับเลยนะครับ นี่พูดแล้ว เอาเลยไหม เดี๋ยวดีกว่ายังดีกว่ายัง เดี๋ยวก็จัดนะครับผม ว่ากันไปก็ว่ากันไป โอ้โห เหมือนจะเป็นหวัดด้วยนะคุณผู้ชมแม่อะไรวะเป็นง่ายจังวะหวัดเนี่ย นะครับผม <laughs> บุกี้มันใหญ่กว่า 305 นะครับ ไม่รู้ว่าเขา อัปเดตหรือเปล่านะครับสำหรับรถเล็กนะครับแต่ว่าไอตัวแคทก็อัปเดตนะแต่ไม่รู้จะลงได้ลึกขนาดไหนนะครับ โอ้โห เมื่อก่อนทำไม่ได้ขนาดนี้นะคุณผู้ชม SANY คันนี้ก็ทำได้ประมาณนี้แหละ แต่ผมอยากรู้ว่ามัน ขึ้นเหรอขึ้นเท่าเดิมนะครับ มันไม่สามารถยกตัวเองได้เหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะ ไปครับป้า ปึ๊บนี่ครับ ทำไมมันเดินเองวะ อ๋อตัวเดิน ไปโดนตัวเดินนะครับ พระจันทร์ขึ้นแล้วพระจันทร์ขึ้นแล้ว โอ้สุดยอดเลยว่ะคุณผู้ชมลงได้ลึกจริงนะการขุดกลางคืนเขาก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับนะก็ไฟก็สว่างดีไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ นะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วนะครับตอนนี้ การ control ก็ดีนะครับตามมือดีไม่ช้า แต่ว่าสวิงก็ ขอเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> ขอเร็วได้ไหมล่ะขอเร็วๆได้ไหมฮะ โอ้ลงเร็วมากเลยอ่ะ ปึ๊บเนี่ยดันสุดแล้วนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยอย่ามาดิโอ้โหดูแรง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 มหาศาลเลยคุณผู้ชม เดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะพาคุณผู้ชมดู SANY เล็กนะครับว่า เขาจะ เขาเรียกว่าอะไร เขาจะ ทำงานได้ดีกว่าเดิมไหมนะครับผมหรือว่ายังเหมือนเดิมอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูในวิดีโอหน้าแล้วกันนะเพราะว่า ผมลองขับครั้งแรกผมไม่ถูกใจผมไม่เอาอีกเลยนะครับผม <laughs> ผมไม่ขับอีกเลย ทุกอย่างเป็นงานใหญ่หมดนะครับ ขับครั้งแรกมันไม่ดีอะนะครับ เปิบสบายสบายชิวๆโอ้โห ดีครับห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำครับผม ขับก็ดี พุงกีก็ใหญ่นะครับฟันแหลมขุดง่าย งานออกเร็วครับ แม่อัปเดตมาแมปใหม่พอดีเลยเนาะ นี่อัปเดตมาใส่แมปใหม่พอดีเลย <laughs> ลงได้ลึกๆแบบนี้ เดี๋ยวพาไปเล่นในป่านะครับ ปึ๊บเอาละ จวดครับจวด โอ้ยขุดนานเหมือนกันนะครับเนี่ยงานเนี้ยคุณผู้ชม ขุดนานมากขุดนานมาก ปึ๊บนี่ครับ ขุดไปแล้วครับขุดไปเลยอย่าไปสนอย่าไปเครียดเทไปครับเทมา จวดครับผม คือเวลาหมดเวลาครับคุณผู้ชมครับก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม มืดตึ๊ดเต๋อเลย ทำงานกลางคืนครับ สวัสดีครับ